เห็นอยู่บ่ ค้างไว้อยู่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะคะ สาวผู้ไทยนะคะ จะมาเฮ็ดน้ำพริกกะปิให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเด้อจ้าเด้อค่ะ มื้อนี้นะคะ อุปกรณ์เฮานะคะ มีชูรสนะคะ น้ำตาลปี๊บ กะปินะคะ ตราเรือใบจะได้นัวๆ เด้อจ้าเด้อ น้ำปลานะคะ พริกสดนะคะ พริกสดนะคะ สวยคือคนเลยพริกสด มะนาวค่ะ แค่นี้แหละค่ะ อุปกรณ์เราแซ่บเวอร์แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ มาดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ปอกกระเทียมก่อนนะคะ ปอกกระเทียมก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ เพราะว่าเราทำเยอะนะคะ หลายคนกินวันนี้นะคะ ดูนะคะ แล้วก็โขลกพริกนะคะ เห็นไหมคะ วิธีการโขลกพริกกระเด็นใส่หน้าเลยค่ะ โขลกอันพริกนะไม่ต้องโขลกอันละเอียดเด้อค่ะ เดี๋ยวมันมีแซ่บนะคะ ถ้าโขลกมุนหลายแล้วมันมีแซ่บ โอ้ย แซ่บหน้าดิ มาแจ่วซึ่งกล้ามกระจนขึ้นด้วยค่ะ ตำพริกนี่นะ ก็ละเละได้ใช้เวลาในสักหน่อยนะคะเด้อ ไม่ได้การตัดต่อได้ค่ะ คลิปอันนี้นะ ดูกันยาวๆ ไปค่ะ คนถ่ายก็ยิ้มโชยกันเอา
มาแล้ว มาแล้ว ที่เป็นเธอหลาย
มาเลยปูเป้
ยังเมาอยู่
ฉันจะตำน้ำพริก
เทเลย
ค่ะ คิดก่อนนะคะ
เป็นวอยแล้วบอก
การสับมะฮุ่งนะคะ การสับมะฮุ่งงาม เฮาพาไปถือใส่มือ มือ มือ มือเลยค่ะ
มีเป็นเธอหลายค่ะ ดีแล้ว
โอ้ มาแล้วเนี่ย โอ้ ดีใจเด้ เกือบสิว่าได้ทำขวัญเธอ เสียเงินเธอสตางค์แล้วพี่น้องเลย
ได้หลักฐาน ได้หลักฐานพอดี
เขาอุตส่าห์กดติดตามนะคะวันนี้นะ ติดตามไปเรื่อยๆ นะคะ
ค่ะ
เราไม่ได้หวังว่าเราจะ
เข้าไปเบิ่งพร้อมแล้ว
ขอจะมีคนติดตามและคนเข้ามาดูเราเยอะๆ นะคะ สาวผู้ไทยบ้านเฮาเด้อค่ะ มาเด้อ มาซอยเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นคนผู้ไทยหรือว่ามีผู้ไทยก็มาฟังเด้อค่ะ จักภาษาเพิ่นเลยก็มาฟังเพิ่นแน่ เจ้าคอยเว้าม่วนจะได้สาวผู้ไทย หน้าตาก็ไม่ได้งามเฮาเลย และซ้ำที่เห็นนั่นละ จักหน่อยแจ่วก็กระเด็นเฮาน้อยตาคำเว้ากันละ <laughs> มาบัดนี้มื้อก่อนเนี่ยบัดมีดถือมือ บัดนี้มันแจ่วกระเด็นใส่ตา แห้งหนักกว่าเก่านะคะ นี่พริกนี่เฮานะมีเอ็ดละเอียดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าละเอียดนะมันมีแซ่บค่ะ
เคล็ดลับ
เคล็ดลับเลยค่ะเด้อ นี่ค่ะ
เอาละตำแล้ววันนี้นะ
ตำแล้วแม่น ซื้อกะปิ จะเอา
สูตรเอ่ย
สูตรเฮามีต้องอันเอ็ดผลึกลงหลายเด้ นี่คือเขาได้ มีเฮาก็ได้
เดี๋ยวมีดถือตากล้องนะ
กะปินะคะ ใส่หมดเลย ขอช้อนหน่อยปู ทัพพีมันใหญ่ไปนะ เสิร์ฟหมดเลยค่ะ กระปุกนึงก็พอหรือมั้ง
ทัพพีของบ้านเฮา
ไม่โบง เอาโบงมาแน่ปู ไม่โบงเพิ่นว่า ฮ้องว่าจะเลิศสาทัพพีบ้านเฮา ยายอ่อน ก็เลยอยู่
จอง
จอง
โบ่งกะซ้อน
เออ
โบ่งนะคะ
จอง
โบ่ง
เออ มีอันนี้นะ
กระโบงอันนั้นนะ
โบ่งนะคะอันนี้นะ
จองแบบนี้ทัพพีนี่ธรรมดา
โบ่งบ้านเรานะคะ เราก็ตำ ตำให้มันเข้าเดี๋ยวก็มาพริกที่เฮาตำนี่แหละค่ะ เคล็ดลับได้แซ่บปู
อันนั้นน่ะเอาไว้ให้เผือเคล็ดลับอยู่บ่
โอ้ เคล็ดลับอันนี้อยู่ตรงกลาง ถ้าก็ฮอดบ่าวเท้า สาวไทยก็มาเบิ่งเฮอแน่เด้อ อย่าเบิ่งแต่บ่าวเท้าเลยได้ แซ่บเด้ น้ำลายไหล พาดพิงฮอดเก่าอีแล้ว ตายละ ตายละ เขามาอันนั้นอีละ ประเทศลาวบ่บ่าวเท้านะ
คนไทยนี่แหละ
อ้าว บ่ แม่นอยู่บ่
มีจัก
คนลาวซะ
มีจักบ่าวเท้าจักเป็นอะไร
คนลาวคนไทย
คนมีแมงคนสารคามบ่
แล้วก็เฮาก็เสิร์ฟผงชูรสเด้อจ้า ชูรสก็ตามแล้วแต่ชอบค่ะ ชอบเยอะ อร่อยเยอะก็ใส่เยอะเลยค่ะ โอมามิอร่อยมากนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ถ้าเราใส่น้ำตาลทรายมันจะไม่อร่อยเท่าน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บมันจะอร่อยมาก ใส่ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบหวานก็ใส่อีกค่ะ แล้วก็ใส่ตามด้วยน้ำปลานะคะ
นี่มันเข้าตาเลย
นี่เฮาก็ตำสะก่อนเด้อจ้าเด้อ ตำสะก่อน ปูเป้ระวังนะ เมื่อกี้มีดโดน วันนี้ก็โดน
น้ำกระเด็นใส่ตา โอ้ย เอ็นเผื่อจึงมาอยู่แต่ เอา
หอมเด้
เอาไม่ไหม้
หอมมาก
หอมมาก เพราะว่าเฮาเสิร์ฟน้ำตาลปี๊บมันละแซ่บละ สูตรใหม่ได้เนี่ย สูตรคนคิดเอง คิดค้นเอง โอ้ย เว้ากลับเดียวตายละ ปูเป้ ฉันจะทำคลิปไอ้นั่นนะ แจ่วบองนะ แล้วก็ฉันจะไลฟ์ขายนะ เธอซื้อให้ฉันหน่อยนะ หรือว่ากดติดตามก็ได้ ถ้าไม่ซื้อก็ ค่ะ ทานเอ็ดมีดถือมือแล้วมาใส่เอ็ดทำขวัญ ใส่มะนาวนะคะ มะนาวก็น้ำ
ขาดแต่เบิ่งกล้อง ไม่ได้เบิ่งมีด
เนาะ เฮาก็จักเผลอ
มือใหม่เอ้ย
แล้วก็โขลก
มือใหม่เพิ่น
ปูเป้ขอน้ำอุ่นหน่อยดิปูเป้
น้ำอุ่นอยู่ไหน
หน่อยหนึ่ง น้ำอุ่น
คุณน่ะบอก เขาเอาอยู่แต่ข้างใน
อยู่โต๊ะฉันก็มีเนาะ น้องมี่เนาะ อร่อย ตรงโต๊ะเราน่ะ น้ำอุ่นน่ะ
กินแล้วแบบว่าอารมณ์ดีเนาะ
ซิมเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ซิมเด้อ ซิมบ่ ซิมบ่
ซิมเบิ่ง
เตอนี่เนาะใหญ่นะเอ้ย
น้ำพริกกะปิ แซ่บบ่ แซ่บ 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 เดี๋ยวมันจะจางสักหน่อยนะ เอาสักนิดสักหน่อย มะนาวสักหน่อย
เจ้าใช้กองคำพูดไหนไม่ได้ลงนี่
ข้าวเสิร์ฟน้ำอุ่นสักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ให้มันเป็นน้ำตะมุตะมิพอกิน จุ๊จุ๊จุ๊จิ ตำนี่คือมันเฮาเนื้อเฮาหนังอยู่ซะก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้อง จั่งแซ่บ เอาข้าวฮ้อนมาบ่ายๆ ก็แซ่บ เอาข้าวมาบ่ายเนี่ยนะสักหน่อยเนาะ น้องมี แซ่บ น่าอ่อน เอาข้าวมาบ่ายเนี่ยสักหน่อย สิเลือกอันซื่อนะ ได้อยู่บ่ น้ำอุ่นมาแล้วบ่จ้า ถ้าเฮากินกับอันข้าวเจ้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็เสิร์ฟน้ำเฮาลงไปอีก น้ำอุ่นเด้อค่ะ ถ้าน้ำฮ้อนน่ะ น้ำมีฮ้อนน่ะ มันจะเฮ็ดให้อืดท้อง น้ำมีฮ้อนนะ
เอาเสิร์ฟตอนเลยน้ำอุ่น
เดี๋ยวเอาเสิร์ฟตอนนี้ละ เพราะว่าถ้าเอาลง เฮามาเสิร์ฟตอนนี้ก็ได้ ก็เป็นการตักออกมาแล้วนะคะ แม่เสียงโคตร
ยังฮ้อนอยู่เลย ฮ้อนอยู่ได๋
ละนี่ฮ้อนนะ ผักจะเอามาแต่ที่เดิม
เอาเตาน้ำต้ม
นี่ค่ะแล้ว
ข้างนอก
เฮาเสิร์ฟสักหน่อยเด้อค่ะ ไม่ต้องเสิร์ฟหลาย มันละจ้ำกับข้าวเหนียวอันนี้นะ
เสิร์ฟหน่อยก็ได้ เอาอีก
เสิร์ฟอีกสักหน่อยหมกอันเขาว่านะคะ ถ้าเราจะได้เสิร์ฟอีกสักหน่อย
มันเลยมีพอเดี๋ยวมันน้อยนะเอ้ย
บอกค่ะ โอ้ คนหลายเนาะ นี่ค่ะ มันจะแซ่บ ซิมบ่ ซิมแม่สักหน่อยบ่ แก้เจ็บมือ อันนี้อ่ะ
แก้เจ็บมือ
โอ้ย เผื่อเราไปซิมแนวนั้นได้
เอาผักแจ่มไม่ได้โทร กินกับเด้อค่ะ กินกับถั่วฝักยาว แตงกวานะคะ แต่วันนี้เราไม่มีนะคะ เราจะกินกับข้าวเหนียว แล้วก็ทอดไก่ แล้วก็ทอดไข่นะคะ วันนี้
ซิมกับผัก
ดูค่ะ ดูคนชิมนะคะ กินกับผักก็ได้นะคะ ผักก็ปลอดสารนะคะ จากสวนเราเองนะคะ
จะทากิน
ไฮโดรโปนิกจากพื้นดินนะคะ อ๋อ แซ่บเวอร์
แซ่บพี่น้อง
แซ่บพี่น้องค่ะ กดไลค์กดติดตามได้นะคะ ช่อง YouTube นะคะ ฮักแพงแบ่งปันเด้อค่ะ เด้อค่ะ
แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ
มื้อนี้นะคะ สาวผู้ไทยก็จบการนำเสนอการทำน้ำพริกกะปิแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ